สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับคุณ Kru Yui ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี 10 ปีสปช.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สมุทรปราการเขต 2 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำที่มีอนำค่ะ คำที่มีอนำ อนำ ยอ ปัจจุบันมีใช้อยู่เพียง 4 คำด้วยกันค่ะ คือคำว่า อย่า อยู่ อย่าง อยากค่ะ เรามาดูความหมายของคำเหล่านี้กันค่ะ คำแรกนะคะ คำว่าอย่าค่ะ คำว่าอย่ามีความหมายว่า ห้าม หรือไม่ให้กระทำค่ะ ต่อมาคำว่าอยู่ค่ะ คำว่าอยู่มีความหมายว่า พัก อาศัย ยังมีชีวิต คำว่าอย่างค่ะ มีความหมายว่า ชนิด วิธี แบบ เยี่ยง และสิ่งค่ะ คำสุดท้ายนะคะ คำว่าอยากค่ะ มีความหมายว่า ปรารถนา ประสงค์ ต้องการ หิว กระหายค่ะ ต่อมานะคะ วันนี้คุณ Kru Yui มีแบบทดสอบมาให้นักเรียนช่วยกันทำค่ะ โดยให้นักเรียนเลือกคำที่ใช้อนำยอ 4 คำที่เราเรียนไปในวันนี้นะคะ มีคำว่าอะไรบ้างคะนักเรียน ยา อยู่ ยาง อยาก ใช่ไหมคะ จากนั้นให้นักเรียนนำคำเหล่านี้ไปเติมลงในประโยคให้สมบูรณ์ค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะนักเรียน นักเรียนช่วยคุณครูอ่านด้วยนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ฉัน จุดจุดจุด ไปเที่ยวเชียงใหม่ ข้อที่ 2 ค่ะ คุณแม่บอกฉันว่า จุดจุดจุด ส่งเสียงดัง ข้อที่ 3 เราควรดูแบบจุดจุดจุดของคนดี ข้อที่ 4 ค่ะ คุณแม่ทำงาน จุดจุดจุดในห้อง เราจะย้อนกลับมาดูข้อ 1 กันก่อนนะคะ ข้อที่ 1 นักเรียนคิดว่าเราควรจะเติมคำว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เติมคำว่า อยาก นะคะ ข้อที่2ค่ะ เราควรจะเติมคำว่าอะไรดีคะ คำว่า อย่านั่นเองใช่ไหมคะ ข้อที่3 เติมคำว่าอะไรดีคะนักเรียน คำว่า อย่างนั่นเองใช่ไหมคะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ เติมคำว่า อยู่นั่นเองค่ะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ เรามาอ่านประโยคที่สมบูรณ์แล้วไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่1 ฉันอยากไปเที่ยวเชียงใหม่ ข้อที่2ค่ะ คุณแม่บอกฉันว่าอย่าส่งเสียงดัง เราควรดูแบบอย่างของคนดี ข้อสุดท้ายค่ะ คุณแม่ทำงานอยู่ในห้อง ภาระงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเข้าไปทำใบงานเรื่องคำที่มีอนำยอในรูปแบบออนไลน์เช่นเดิมค่ะ ส่วนลิงก์คุณครูจะส่งให้ทางไลน์กลุ่มนะคะ หรือด้านล่างคลิปก็มีค่ะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ